เจอสมุนของเจ้าชูชูครับผมโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดูดิ โอ้โหจะหัวส้วมบานเลย เออ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้จุนด้วยนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้จุนจะพาทุกคนไปฆ่าเจ้าตัวชูชู กับเจ้าตัว skibidi toilet กันครับ และตอนนี้เจ้าพวกนั้นก็ได้จับมนุษย์ไปตุนยาจีน และฮีโร่อย่างเราก็มีหน้าที่ไปช่วยคน และก็ฆ่าเจ้าพวกนั้นให้หมดโลกไปเลย เอาล่ะเจ้าวันนี้เราต้องดูลาดราวก่อน ตรงนี้มีรางรถไฟด้วยแฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะขี่รถไฟไปดูลาดราวก่อนครับ ว่าเจ้าตัวซูซูซึ่งมันเป็นหัวหน้าที่นี่ ว่ามันซุกซ่อนแอบอยู่ที่ไหนนะครับ เอาล่ะเตรียมเกาะรถไฟมัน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 โอ้โห รู้สึกว่า skibidi toilet เต็มไปหมดเลยครับทุกคน มีตั้งหลายตัวแน่โอ้ยนั่นไงเจ้าตัวซูซูว้ายถูกโจมตีแน่ฉันเอออุ้ยเต็มไปหมดเลย ที่นี่มีแต่ผีครับผมเออไปเลยไปเลยอืดเอาล่ะเดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะครับทุกคนอืดยาโหชวับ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 ว้ายนั่นไงกากากากเออเจอแล้วเจอตัวพวกมันแล้วครับอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยเอ้ยเอาล่ะเดี๋ยวเราก็ ขับรถไปเรื่อยๆเลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างวะ เจอสมุนของเจ้าชูชูครับผมอุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ดูดิเออ งานนี้โจรตายยังเกียดอ้าวเฮ้ยมือฉันไม่กลายเป็นอย่างนี้ล่ะโอ้โหถือสักกระเบือเฉยเลยครับทุกคน รู้สึกว่าเจ้าชูชูเนี่ยนะคะ สามารถแปลงร่างจุนเนี่ยนะคะ ให้กลายเป็นคนป่าได้นะ และส่วนที่ถืออยู่นี่น่าจะเป็นปืนนะ ไม่ใช่สักกระเบือนะคะอันนี้ โอ้ยทำไงดีร่างกายฉันเปลี่ยนแปลงมันมาแล้วนี่ยิงแม่งเลยเออนี่แน่นี่แน่จะเข้ามาฆ่าฉันเหรอ ฝันไปเถอะโป้งโป้งเป็นไง มองเท่งไปเลยเซ และแบบนี้นะคะก็เพียงแค่ให้เราเนี่ยกำจัดเจ้าตัวซูซูนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ชนะค่ะ โอ้โห จะกำจัดยังไงล่ะเนี่ย มีทั้ง skibidi แล้วก็เจ้าผีตัวอื่นๆตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย และตอนนี้ก็หาเจ้าตัวซูซูไม่เจอเลยครับ ช่วยกันดูหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ ยิงแม่งเลย เจ้าโถส้วมนี่ อ่า เป็นไง เรียบร้อย และนี่อะไรมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นครับ อุ้ย ดูดิ ตรงนี้ก็มีอู้เจ้าหัวส้วม มีหลายขาด้วยแหละ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ช่วยกันดูหน่อยว่าเจ้าชูชูมันอยู่ตรงไหนครับทุกคน เฮ้ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน อือตรงนี้ ตรงนี้นะเปล่า ไม่ใช่นะมันเจ้าโถส้วม อุ้ยนี่อ่ะ นั่นก็ไม่ใช่ โอ้ว้ มันอยู่ตรงนี้อ่ะอ่ะอ่ะไม่ฉันกินซะดีๆโอ้ยโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยทำไงดีทำไงดีโอ้ยมันลมมันลมแน่จริงก็อย่าลมดิมา ขอกินตับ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 ว้ายงานนี้จุนตายแน่เลยครับทุกคนอุ้ยมันลมมันมีลูกสมุนด้วยเจ้าชูซูมันสามารถผลิตสมุนมากำจัดจุนได้ด้วยนะคะทุกคนโอ้โหรู้สึกว่าจุนนี่จะเจอศึกหนักมากๆเลยนะคะอันนี้จะต้องถอยตั้งหลักไปนิดนึงนะคะไม่อย่างนั้นตายคาที่แน่นอนเลยนะคะขืนถูกลุมแบบนี้ ไม่บอกก็ถอยครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อีกตัวนึงนี่แน่โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นต่อเลยครับอุ้ยตรงนี้เหมือนจะมีบ้านคนอ่าโอ้ มีกุญแจสีทองด้วยอ่ะหรือว่าจะเอากุญแจนี้เสียบประตูนี้อ่า ลองเข้าไปดูซิว่ามีอะไร โอ้โหปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน เหมือนเราจะเจอ ที่อยู่อาศัยของคนนะครับทุกคนแต่ที่นี่ไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราลองสำรวจที่นี่ดูกันหน่อยดีกว่าก่อนอื่นขอซุยโจ๊กก่อนครับผม อืมเหมือนร่างกายมีพลังขึ้นมาทันทีเลย โอเคจะเริ่มจากตรงไหนดีหีบนี้ล่ะโอ้มีไข่ดาวครับผม อ่าแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอที่นี่เหมือนจะมีคนอยู่แต่ก็ไม่มีคนอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ยเว้ยเจ้าหัวส้วมมันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้วูเต็มไปหมดเลยเอาล่ะระดมยิงเลยครับนี่ยิงเข้าไปตรงนั้นอีกตัวหนึ่งปีนกำแพงเหรอคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอเนี่ยนี่ โอเคเราก็ออกเดินสำรวจวิมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยว้าวตรงนี้เว้ยเว้ยหัวส้วมมา เออนี่แน่นี่แน่อย่าเข้ามาหาฉันนะนี่แน่เออรีบเข้าไปเซเว่นเลยครับอุ้ยมันตามมาได้ด้วยนี่แน่แน่เป็นไง กินกระสุนไปเลยดิเจ้าหัวส้วมหวัดดีจ้ะแม่สาวน้อยมาอยู่อะไรตรงนี้คนเดียวครับฉันก็มาขายของนะสิยะเอาอะไรแม่ไม่เอาก็ถอยออกไป ชิวชิวโอ้โหไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะครับโอเคเราก็ไม่อยู่ก็ได้อุ้ยเจ้าหัวส้วมแอบเหรอแอบด้วยนะ <laughs> แอบเหรอคิดว่าแอบฉันมิดเหรอเพื่อนโอ้โห นี่แน่ยิงเข้าไปเลยยิงปับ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 ยิงไม่เสียงเป็นไงโอ้ยจะยิงทำไมนักหนายิงทีเดียวฉันก็ตายแล้วและตรงนี้คืออะไรอ่ะโอ้เรามาเจอแคมป์ครับผมอุ้ยอุ้ยใครยิงฉันน่ะเดี๋ ก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ตรงนี้ก็มีครับผมโอ้โหจะหัวส้วมบานเลย เออแกฆ่าเพื่อนฉันแกต้องตายแกต้องตายฆ่ามันนี่นะแกฆ่าฉันเหรอนี่โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ยิงปั๊บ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  จะมาฆ่าฉันเหรอเป็นไงกินลูกกระสุนเป็นไรเด โอเคช่วยฉันด้วย help me help me please เฮ้ย เราเจอคนครับผมเหมือนจะถูกขังเอาไว้อ่ะออกมาสิ เอาล่ะเราก็ทำการช่วยเหลือคนเลยครับนี่ปลดปล่อยคนให้เป็นอิสระนี่ อ่ะแม่สาวน้อยออกมาเลยเธอเป็นอิสระแล้วตอนนี้นะคะถึงจุ่นจะช่วยเหลือคนนะคะออกมาได้แต่จุ่นก็ยังมีภารกิจที่สำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือกำจัดเจ้าตัวชูชูนะคะแต่ตอนนี้จุ่นก็พยายามหาอยู่นะคะว่าเจ้าตัวซูซูมันแอบอยู่ที่ไหนนะคะวิเหมือนจะเจอรังมันเลยค่ะโอ้ my god พระเจ้าจอร์จกล้วยทอดต้มโอ้โห ชูชูเต็มไปหมดเลยนี่กำจัดเลยครับนี่เอ๊ะทำไมมันตายง่ายจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีครับนี่ยิงอัดรูเลยครับปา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 นี่เป็นไง ตายคารู มองไปเลยเด้ วิเดี๋ยวก่อนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเหมือนจะไม่ใช่เลยครับทุกคนนี่มันพวกสมุนของเจ้าชูชูนี่ครับและเจ้าหัวหน้ามันอยู่ไหนเนี่ย เอาล่ะภารกิจยังไม่จบสิ้นเหมือนจะเจอแล้วนะครับเจ้าตัวชูชูมันแอบอยู่ในรูครับผมนั่นนั่นเห็นขามันแล้วนี่ยิงสะกิดมันเลยปาบปาปาบเป็นไงเป็นไง แล้วเราก็หลบก่อนหลบก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง ดูดิเห็นขามันไหมครับทุกคนยิงปาบปาปาบปาปาบนี่แน่ว้ายมันมันรู้แล้ว <laughs> งานนี้ฉันตายแน่ตายแน่โจรโอ้ยมันมันสกรรมจุนแน่โอ้ยมันมันสกรรมจุนไม่เลี้ยงเลยครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยยิงเข้าไปอืดนี่แน่นี่แน่โอ้โหเหมือนจะจุนจะฆ่าไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ตัวจุนติดไฟแล้วอะโอ้โห จะฆ่าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยถอยตั้งหลักก่อนนี่ยิงมาเลยยิงมาเลย <laughs> มันมาแล้วโอ้ไม่โอ้ไม่ งานนี้จะตายแน่จะตายแน่เออนี่แน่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 เป็นไงเป็นไงแลกกันเลยครับชีวิตแลกชีวิตปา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 โอ้โห เยอะเกินมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะทุกคนดูสิดูซูชูมันโหดมากๆเลยค่ะแบบนี้เอองานนี้ดูเขี้ยวมันดิฉันถูกกินแน่เออ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ